せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่เจ็ดสิบเจ็ด โต้โขเงยหน้ามองเซินหยวนด้วยความตระหนกตกใจ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเซินหยวนถึงรู้ว่านางรู้ที่อยู่ของพี่อี้หมิง ก่อนได้ยินเซินหยวนพูดเสียงเย็นในเวลาต่อมา เจ้าพูดเองว่าตอนนั้นอี้หมิงตั้งครรภ์ลูกของพี่ชายเจ้า หากข้าจำไม่ผิด พี่ชายเจ้าชื่อว่ากัวซาน มารดาข้าสิ้นใจได้ไม่ถึงเดือน เขาก็ตายลงเนื่องจากถูกม้าที่หลุดการควบคุมเหยียบเข้า สกุลกัวของพวกเจ้ามีพี่ชายของเจ้าเป็นบุตรชายเพียงคนเดียว เขาตายไปเช่นนี้ เมื่อรู้ว่าในท้องอี้หมิงยังมีลูกของเขาอยู่ คิดว่าต่อให้บิดามารดาเจ้าต้องทุ่มเทกำลังทั้งหมดที่มี ก็ต้องหาวิธีช่วยอี้หมิงออกมาให้ได้เป็นแน่ มีหรือจะยอมให้เสวียอีเหนียงขายอี้หมิงไปต่างถิ่น ทำให้สกุลกัวของพวกเจ้าต้องขาดผู้สืบสกุล โต้โขก้มหน้าไม่พูดอะไร นางรู้ว่าเซินหยวนฉลาด แต่นางคิดไม่ถึงว่าเซินหยวนจะฉลาดถึงเพียงนี้ อาศัยแค่คำพูดนี้ก็เดาเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นได้แล้ว เซินหยวนเห็นโต้โขไม่ตอบ ก็ขมวดคิ้วครุ่นคิด ชั่วครู่ให้หลัง โต้โขก็ได้ยินเซินหยวนพูดอย่างใจเย็นยิ่ง บัดนี้อี้หมิงอยู่ที่ตรอกหวีเฉียนใช่หรือไม่ คืนวันเทศกาลสร้างหยวนเมื่อต้นปี ยามชิงเหอกลับมา ได้เคยเปรยต่อหน้าเซินหยวนว่า ขณะรถม้าแล่นผ่านตรอกหวีเฉียน นางมองเห็นโต้โคเลิกม่านมองออกไปข้างนอก สายตามีแววลังเล สีหน้าก็ไม่เป็นธรรมชาติยิ่ง แม้ว่าเวลานั้นเซินหยวนจะรู้สึกสงสัยอยู่บ้าง แต่ก็มิได้เก็บมาใส่ใจจริงๆ คิดคาดเดาไปมากมาย แต่นางจะไปรู้ได้อย่างไรว่าโต้โขล่วงรู้ที่อยู่ของอี้หมิง เซินหยวนให้หลงจูหาน ผู้ดูแลเฉินและหวีชิง พยายามหาคนทุกวิถีทาง สุดท้ายที่อยู่ของนางถึงกับอยู่ใต้จมูกตนเอง ซ้ำผู้ที่รู้ก็อยู่ข้างกายตนเองอยู่ทุกวันนี่คือเส้นผมบังภูเขาโดยแท้ เมื่อครู่เซินหยวนนึกถึงเรื่องที่ชิงเหอพูดกับนางในวันนั้นขึ้นได้ เมื่อนำมารวมกับบรรดาเรื่องที่โต้โขเล่ามาเมื่อครู่นี้ นางก็เกิดความคิดจะหลอกถามโต้โขจึงได้ใช้น้ำเสียงมั่นใจ พูดว่าอี้หมิงอยู่ที่ตรอกหวีเฉียน ตอนนี้เห็นโต้โขมีสีหน้าตกตะลึง เซินหยวนก็รู้ว่าตนเองคาดเดาถูกต้องแล้ว เจ้าจะบอกออกมาเอง หรือจะให้ข้าส่งคนไปหา ก็แค่ตรอกหวีเฉียนเท่านั้น ต่อให้มีคนอยู่เต็มตรอก ทั้งหมดจะมีสักกี่ครอบครัวเชียว เสียงของเซินหยวนฟังดูใจเย็นอย่างยิ่ง ไม่ร้อนใจแม้แต่น้อย หากข้าให้คนไปเคาะประตูถามทีละบ้าน สุดท้ายก็ต้องถามความออกมาได้อยู่ดี โต้เขารู้แก่ใจดีว่าเซินหยวนพูดถูกต้อง ร่างจึงอ่อนยวบลงไปกับพื้น ผ่านไปครู่หนึ่งก็ได้ยินโต้เขาพูดเสียงเบา คุณหนูคาดเดามิผิด ตอนแรกพี่ชายของบ่าวตายไป ท่านพ่อทราบว่าในท้องพี่อี้หมิงมีลูกของพี่ชายบ่าวอยู่ จึงขายของมีค่าทั้งหมดในบ้าน แล้วไปหาพ่อค้าทาสผู้นั้น วิงวอนขอร้องให้อีกฝ่ายขายพี่อี้หมิงให้พวกเขา พ่อค้าทาสผู้นั้นรับเงินไป แล้วก็บอกเสวียอีเหนียงว่าขายพี่อี้หมิงให้ลูกค้าที่เป็นพ่อค้าเร่ในเมืองหลวง พ่อค้าผู้นั้นได้พาพี่อี้หมิงกลับไปภูมิลำเนาเดิมแล้ว จะไม่มีใครรู้ที่อยู่ของนางอีก ด้านบิดามารดาบ่าวซื้อตัวพี่อี้หมิงกลับไปแล้วก็เช่าบ้านให้อยู่ในตรอกหวีเฉียน ต่อจากนั้นตอนพี่อี้หมิงคลอดลูก สุขภาพร่างกายและจิตใจได้รับการกระทบกระเทือน อาการไม่ดีขึ้นมาโดยตลอด มิหนำซ้ำนางละอายใจต่อเรื่องฮูหยิน เวลาที่ผ่านมานี้ขอเพียงนางหลับตานอน ก็จะฝันเห็นฮูหยินร่ำไป ดังนั้นร่างกายจึงทรุดลงเรื่อยๆ ไม่กี่วันก่อน บิดามารดาบ่าวหวานให้คนแอบมาบอกบ่าวเงียบๆว่าพี่อี้หมิงน่าจะทนได้อีกไม่นานแล้ว เรื่องของฮูหยิน พี่อี้หมิงก็อยากบอกกับคุณหนู ในใจนางก็แค้นเสวียอีเหนียงเช่นเดียวกัน คิดเสมอว่าไม่อาจปล่อยให้เสวียอีเหนียงทำร้ายฮูหยินแล้วยังอยู่สุขสบายเช่นนี้ได้ มือเซินหยวนค่อยๆกำแน่น สายตาที่มองโต้โคค่อยๆเยียบเย็นลง เสวียอีเหนียงเป็นคนบงการเบื้องหลังก็จริง แต่อี้หมิงกับโต้โคล้วนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ไม่ว่าเป็นเพราะสาเหตุสุดวิสัยอะไร การตายของมารดาก็เกี่ยวข้องกับพวกนางอย่างปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าที่เซินหยวนทำดีกับโต้โขในตอนแรกจะมีหลายเรื่องเป็นการจงใจทำด้วยอยากให้โต้โค บอกเรื่องที่นางรู้ออกมา แต่เซินหยวนจะคาดคิดได้อย่างไรว่าโต้โขล่วงรู้เรื่องใหญ่เพียงนี้ เดิมนางนึกว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเอง อีกทั้งเนื่องจากในช่วงปีท้ายๆที่ตนอยู่ในสกุลหลี่เมื่อชาติก่อน ก็เคยมีชีวิตไม่ต่างจากบ่าวไพร่ ดังนั้นเซินหยวนจึงรู้ซึ้งดีถึงความลำบากของบ่าวไพร่ ด้วยเหตุนี้ช่วงหลังๆที่นางทำดีกับโต้โคส่วนใหญ่จึงมาจากใจจริง แต่ว่าตอนนี้เซินหยวนมองโต้โคโดยไม่พูดอะไร โต้โคยังคงคุกเข่าร่างท่อนบนหมอบอยู่บนพื้น สองไหล่กำลังสั่นเบาๆ คิดว่าคงยังไม่หยุดร้องไห้เซินหยวนสูดหายใจลึกสองครั้ง ก่อนจะฝืนข่มโทสะในใจไว้ พยายามใช้เสียงสงบราบเรียบ พูดอย่างเต็มที่ ในเมื่อเจ้าบอกว่าเจ้ากับอี้หมิงละอายใจต่อเรื่องในตอนนั้น และในใจอี้หมิงก็แค้นเคืองเสียอีเหนียง เช่นนั้นพวกเจ้ายินยอมจะก้าวออกมาเป็นพยานเอาผิดเสียอีเหนียงต่อหน้าบิดาข้าหรือไม่ เจ้าวางใจได้ หากพวกเจ้ายอมออกมาชี้ตัวเสียอีเหนียง ชีวิตที่เหลือของบิดามารดาเจ้า รวมถึงลูกของพี่ชายเจ้า จะไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นอยู่ได้เลย โต้โขตัวแข็งทื่อ ชั่วครู่ใหญ่ถึงได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากนาง บ่าวยินยอมเจ้าค่ะ นางรู้สึกทรมานใจยิ่ง คิดว่าต่อไปคุณหนูคงจะไม่ดีต่อนาง เหมือนอย่างที่แล้วมาอีก ถึงนางจะอยากอยู่รับใช้ข้างกายคุณหนูต่อ ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ใครจะให้อภัย คนที่ทำให้มารดาของตนต้องตายได้เล่า แม้จะกล่าวว่านางไม่ได้เป็นคนต้นคิด แต่หากว่ากันถึงที่สุดแล้ว นางก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเช่นกันเซินหยวนปลายตามองโต้เขาปราดหนึ่ง จากนั้นก็หันหน้าไปมองไฉเว่ย พลางสั่งว่า เจ้าทำงานละเอียดรอบคอบสุขุมเยือกเย็น ข้าวางใจได้เสมอมา อีกประเดี๋ยวเจ้าเรียกหญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยที่ไว้ใจได้มาสักสองคน ให้พวกนางไปพาตัวอี้หมิงมา เมื่อก่อนเจ้าเคยพบอี้หมิงและรู้จักนาง พอหาตัวนางเจอแล้ว เจ้าก็หาห้องว่างสักห้องในจวน ให้นางกับโต้เขาเข้าไปอยู่ เจ้าจงพาคนไปเฝ้าด้วยตนเอง นอกเหนือจากข้าก็ห้ามให้ใครหน้าไหนพบพวกนาง พอข้าเรียกให้เจ้าพาตัวพวกนางมา เจ้าถึงค่อยพามาไฉเวยรีบรับคำ พลางหันหลังเดินออกไปเรียกหญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยสองนาง ที่ปกติเคยช่วยงานเซินหยวน ให้เข้ามาหา ก่อนพูดกับโต้โค พวกเราไปกันเดี๋ยวนี้เลย แต่เดิมไฉเวยเป็นคนอ่อนโยน ที่ผ่านมาก็เห็นว่าโต้โขอายุยังน้อย จึงรักและห่วงใยนางไม่ต่างจากน้องสาว ไม่เคยขึ้นเสียงกับนางสักครั้ง แต่บัดนี้ได้รู้ว่าโต้โขมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของฮูหยิน ไฉเวยจึงไม่อาจแสดงท่าทีอ่อนโยนกับนางลงได้อีก วาจาที่เปล่งออกมาจึงล้วนเยียบเย็นโต้โขได้ยินแล้วก็ยิ่งร้องไห้เสียใจหนักกว่าเดิม นางโขกศีรษะให้เซินหยวนสามที ก่อนหันไปโขกศีรษะให้ไฉเวยกับชิงเหอชิงจูอีกหนึ่งที แล้วพูดทั้งน้ำตา ช่วงที่ผ่านมา คุณหนูและพี่สาวทุกท่านดีต่อข้ามาก ข้าจะจำไว้ในใจ ชาตินี้ไม่มีหนทางจะตอบแทนอีก ขอเป็นวัวเป็นม้าทำงานตอบแทนในชาติหน้าแล้วกัน แม้ชิงเหอจะมีนิสัยร่าเริงสดใสที่สุดมาแต่ไหนแต่ไร ทว่าก็ใจอ่อนที่สุดเช่นกัน ได้ยินเต้าเขาพูดเช่นนี้ นางก็อดตาแดงเรื่อไม่ได้ นางยังคงหันหลังไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว จากนั้นหญิงรับใช้ใช้แรงงานสูงวัยคนหนึ่งก็ดึงตัวโต้เขาให้ลุกขึ้น แล้วผลักให้นางเดินออกนอกห้อง โต้เขาเป็นแม่นางน้อยขี้อาย พูดน้อย แต่กลับทำอะไรลงไปมากนัก คนเรามิใช่ต้นไม้ใบหญ้า ผู้ใดบ้างจะไร้ความรู้สึก ได้อยู่กับโต้เขาในช่วงที่ผ่านมา ในใจเซินหยวนย่อมเกิดความผูกพันกับนาง ไม่มากก็น้อยทว่าตอนนี้มารดาเป็นผู้ที่เซินหยวนใกล้ชิดสนิทสนมที่สุด สำหรับคนที่ทำร้ายมารดา นางไม่มีทางยกโทษให้แน่ ผ่านไปครู่ใหญ่ เซินหยวนถึงได้ยินชิงเหอ ร้องเรียกเสียงเบา คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ เซินหยวนได้สติกลับมา จึงหันหน้าไปมอง มีอะไรหรือ คุณหนู ท่านใจลอยมาครู่ใหญ่แล้วเจ้าค่ะ สีหน้าชิงเหอเต็มไปด้วยความกังวล ท่าน ท่านอย่าคิดมากเลยนะเจ้าคะ ในใจของทุกคนรู้สึกไม่ดีกับเรื่องของโต้เขาอย่างยิ่ง เป็นคนข้างกายตนเองแท้ๆ สุดท้ายกลับ ข้าไม่เป็นอะไร เซินหยวนได้ยินเช่นนี้ มุมปากก็ยกขึ้นน้อยๆ ทั้งๆที่อยากจะยิ้ม ทว่ากลับยิ้มไม่ออก อีกอย่าง เมื่อครู่นี้ข้าก็ไม่ได้คิดเรื่องของนาง ข้ากำลังคิดเรื่องอื่นต่างหาก เดิมทีการกระทำเหล่านั้นของเซียอีเหนียง เซินหยวนก็ไม่อยากเก็บนางไว้อยู่แล้ว บัดนี้เซินหยวนยังได้รู้อีกว่า เรื่องของมารดามีความเกี่ยวข้องกับเซียอีเหนียงจริงๆ นางจะยังเก็บคนร้ายที่ฆ่ามารดานางให้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อได้อย่างไร แม้แต่เซินหลันก็เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วเช่นกัน ในเมื่อก่อนหน้านี้เสวียอีเหนียงคิดจะใช้เสวียอี้สู้มาทำลายชื่อเสียงของนาง ทำให้นางต้องมีชีวิตที่เหลืออย่างไม่เป็นสุข เซินหยวนก็จะใช้วิธีการหนามยอกเอาหนามบ่งตอบโต้คืนไปที่เซินหลันทั้งหมด คิดว่าถึงเวลานั้นสีหน้าเสวียอีเหนียงจะต้องน่าดูชมแน่นอน คิดถึงตรงนี้บนหน้าเซินหยวนถึงได้ปรากฏรอยยิ้มออกมาจริงๆ ต่อจากนั้นนางก็ลุกขึ้นจากเตียงเตา สั่งชิงเหอและชิงจู่ว่า ไป พวกเราไปเรือนคุณหนูสามกัน เสวียอี้สู้กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ในมือถือพู่กันขนแพะเอาไว้ ก้มหน้าเขียนอักษรลงบนกระดาษห้วนฮาวาที่กางอยู่บนโต๊ะ ตัวหนังสือของเขาเห็นแวบแรกนับว่าดูพริ้วไหวสง่างาม แต่ถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญมาดู กลับสามารถมองออกได้ในแวบเดียว ว่าตัวหนังสือของเขาดูดีแค่เปลือกนอก ทว่าข้างในกลับกลวงเปล่า ไม่ได้มีความทรงพลังอะไร ยามนี้ในใจเสวียอี้สู้กำลังกระหยิ่มยิ้มย่อง เนื่องจากเขาคิดไม่ถึงว่าเซินเซียงจะติดเบ็ดเขาได้ง่ายดายเพียงนี้ จนเขาไม่ต้องเปลืองเรี่ยวแรงแม้แต่น้อย ประหนึ่งว่าเขาเหวี่ยงเบ็ดไปส่งๆ ยังไม่ทันตัดสินใจว่าจะตกปลาดีหรือไม่ บนเบ็ดยังไม่ได้ติดเหยื่อล่อด้วยซ้ำ ก็มีปลาตัวหนึ่งว่ายมางับเบ็ดอย่างอดรนทนไม่ไหวทันที เสวียอี้สู้คิดถึงตรงนี้ ก็อดจะแค่นเสียงดูถูกเบาๆ ก่อนหัวเราะออกมาไม่ได้ แม้จะกล่าวว่าเซินเซียงสู้เซินหยวนไม่ได้ ไม่อาจทำให้เขาเห็นแล้ว รู้สึกหวั่นไหวในใจโดยสิ้นเชิง แต่นางก็ยังเป็นบุตรสาวสายตรงของเซินเฉิงจาง นับได้ว่าเป็นปลาตัวใหญ่ อย่างไรก็ไม่เลว และยามนี้เสวียอี้สู้ก็กำลังเขียนจดหมายให้เซินเซียง เพื่อนัดพบนาง แม่นางน้อยอย่างนาง หลอกได้ง่ายโดยแท้แค่ใช้คำหวานหูไม่กี่คำ ก็หลงไหลได้ปลื้มในตัวเขา หมดทั้งกายและใจแล้ว เขาพูดอะไรนางก็เชื่อ ซ้ำยังลั่นสาบานว่าชาตินี้จะไม่แต่งกับใครนอกจากเขา มิเช่นนั้นก็ขอยอมตาย แต่แม้จะเป็นเช่นนี้ เสวียอี้สู้ก็ยังอยากจัดการเรื่องมั่นหมายระหว่างเขากับเซินเซียงให้เรียบร้อยโดยเร็ว กระนั้นเขาก็รู้ว่าตระกูลของตนเองแตกต่างกับสกุลเซินมากมายนัก หากเขาไปสู่ขอตรงๆ เกรงว่าเซินเฉิงจางคงไม่ตกลงเด็ดขาด มิสู้นัดให้เซินเซียงมาพบ รอข้าวสารกลายเป็นข้าวสุกเสียก่อน ถึงเวลานั้นเรื่องอัปยศในบ้านไม่อาจแพร่งพรายต่อภายนอก เซินเฉิงจางยังจะทำเยี่ยงไรได้อีก ได้แต่ต้องยกเซินเซียงให้แต่งกับเขา ยอมรับเขาคนนี้เป็นเขยแล้ว ในใจเสียอี้สู้กำลังนึกภาพเส้นทางรอยกลีบบุปผาในภายภาคหน้าของตนเอง ปากก็อดจะเริ่มครวญเพลงออกมาไม่ได้ เวลานี้ก็ได้ยินจิ้นหยางพูดขึ้นเสียงเบาจากนอกหน้าต่างว่า คุณชายเสียช่วยเอ๋อสาวใช้ข้างกายคุณหนูสามบอกว่ามีเรื่องจะบอกท่านขอรับ ช่วงนี้ไม่ว่าเสียอี้สู้กับเซินเซียงส่งจดหมายหรือสิ่งของหากันล้วนแต่มีช่วยเอ๋อคอยวิ่งเป็นตัวกลาง คิดว่าช่วยเอ๋อมาในเวลานี้ต้องเป็นเพราะเซินเซียงมีอะไรจะบอกเขาแน่นอน ด้วยเหตุนี้เสียอี้สู้จึงสั่งทันที ให้นางเข้ามา จินอย่างรับคำ ต่อจากนั้นม่านไผ่ตรงประตูก็ถูกเปิดขึ้น แล้วช่วยเอ๋อก็เดินเข้ามา ช่วยเอ๋อเพิ่งอายุ สิบสี่สิบห้า ปี เป็นสาวใช้ระดับรองของเซินเซียง นางมีใบหน้ารูปไข่และมีแววงามแฉล่มหลายส่วน หลังเข้าห้องมา ช่วยเอ๋อก็ย่อตัวคารวะเสียอี้สู้ ปากกล่าวว่า บ่าวคารวะคุณชายเสียเจ้าค่ะ เสียอี้สู้วางพู่กันขนแพะในมือลง บนที่วางพู่กันกระเบื้องเคลือบลายขุนเขาสายน้ำบนโต๊ะ มองช่วยเอ๋อพลางถามยิ้มยิ้ม แม่นางช่วยเอ๋อมาคราวนี้ คุณหนูของเจ้ามีเรื่องใดจะบอกข้าอย่างนั้นหรือ ช่วยเอ๋อจึงล้วงจดหมายฉบับหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อ ถือด้วยสองมือ พลางเดินไปยื่นให้เสียอี้สู้ คุณหนูสั่งให้บ่าวมอบสิ่งนี้ให้ถึงมือคุณชายเสียด้วยตนเองเจ้าค่ะ เสียอี้สู้จึงยื่นมือมารับ ทั้งยังแซงทำเป็นไม่ระวัง ลูบมือขวาของช่วยเอ๋อเล็กน้อย ช่วยเอ๋อตกใจปล่อยมือออก จดหมายฉบับนั้นก็ร่วงลงบนโต๊ะหนังสือ เสียอี้สู้ยิ้ม พลางมองนางปราดหนึ่ง สาวใช้ของตระกูลใหญ่ ถึงจะเป็นแค่สาวใช้ระดับรอง แต่ก็ไม่ต้องทำงานหนักอะไร ปกติแค่ทำงานเบาๆ อย่างยกน้ำชารินน้ำชา ปูเตียงพับผ้าห่มเท่านั้น มือทั้งสองข้างล้วนได้รับการดูแลจนขาวผ่องอ่อนนุ่ม คิดว่าวันหน้าพอตนเองกับเซินเซียงแต่งงานกันแล้ว ไม่เพียงแค่ช่วยเอ๋อ แม้แต่สาวใช้คนอื่นๆข้างกายเซินเซียง ก็ต้องปรนนิบัติรับใช้เขาด้วยความเคารพนบน้อม เสียอี้สู้ก็รู้สึกประหนึ่งตัวลอย อยู่ท่ามกลางหมู่เมฆอย่างไรอย่างนั้น เขายิ้มพลางใช้สายตากวาดมองช่วยเอ๋อปราดหนึ่ง ชื่นชมใบหน้างามแฉล่มแดงเถือกของนางอยู่ครู่หนึ่ง ถึงค่อยเปิดจดหมายในมือ แล้วก้มหน้าลงอ่านข้อความที่เขียนอยู่ในนั้น เป็นลายมือของเซินเซียงจริงๆ ในจดหมายบอกว่านางรู้ว่าเรือนส่วนหน้ามีเรือนว่างลับตาคนอยู่ข้างทางเดินเล็ก ปกติไม่มีคนเข้าไป จึงจะนัดเขาไปพบที่นั่นในยามไห่ของคืนนี้ เดิมทีเสียอี้สู้ก็กำลังเขียนจดหมายหาเซินเซียง อยากจะนัดนางออกมาพบหน้า เพื่อที่จะพร่ำพรอดคำหวานสักสองสามคำ แล้วทำข้าวสารให้กลายเป็นข้าวสุก ถึงเวลานั้นเซินเฉิงจางจะไม่รับเขาเป็นเขยก็ไม่ได้แล้ว เพียงแต่เขากำลังลังเล ตัดสินใจไม่ได้ว่าควรนัดพบที่ใดดี ไม่คิดว่าเขาเพิ่งจะงีบ ก็มีคนส่งหมอนมาให้ทันที แล้วเขาจะไม่ดีใจได้อย่างไร ทางเดินเล็กลับตาคน เรือนว่างที่ไม่มีใครเข้าไป ซ้ำยังเป็นตอนกลางคืน ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เสียอี้สู้จึงเงยหน้าพูดยิ้มยิ้มกับช่วยเอ๋อในทันใด เจ้ากลับไปบอกคุณหนูของเจ้าว่าข้าทราบเรื่องที่นางบอกแล้ว ขอให้นางวางใจ ข้าจะไปตามนัดหมายอย่างตรงเวลาแน่นอน ช่วยเอ๋อยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับ เพียงกล่าวว่า ขณะบ่าวออกมา คุณหนูได้กำชับกำชาบ่าวเป็นพิเศษว่าเรื่องนี้เป็นความลับ ห้ามให้ใครก็ตามรู้อย่างเด็ดขาด อีกประการหนึ่ง จดหมายที่คุณหนูเขียนนี้ ก็ขอให้คุณชายเสียเผาทิ้งทันทีหลังอ่านจบ ห้ามให้ผู้ใดเห็นเด็ดขาด เสียอี้สู้แปลกใจอยู่บ้าง ดูจากที่เขาได้ใกล้ชิดกับเซินเซียง ในช่วงที่ผ่านมา เซินเซียงไม่เหมือนคนที่ทำอะไรละเอียดรอบคอบปานนี้ อีกทั้งบรรดาจดหมายที่นางเขียนให้เขาที่ผ่านๆมา นางก็ไม่เคยกำชับเป็นพิเศษว่าให้เขาจัดการกับพวกมันอย่างไร จากนั้นเขาก็ครุ่นคิดดูเล็กน้อย รู้สึกว่าเซินเซียงนัดเขาไปพบในคืนนี้ จดหมายฉบับนี้ไม่เหมือนกับจดหมายเหล่านั้น เผาทำลายทิ้งก็เป็นการสมควร เสียอี้สู้พยักหน้ากล่าวว่า คุณหนูของเจ้ากังวลได้ถูกต้องแล้ว เขาพูดแล้วก็ลุกขึ้นไปหากระจุดไฟมาจุดเทียนบนโต๊ะ ก่อนจะจ่อจดหมายฉบับนั้นไปที่เปลวไฟ ช่วยเอ๋อเห็นจดหมายถูกเผาทำลาย จนไม่เหลือตัวหนังสือสักตัวแล้ว ถึงได้วางใจลง กล่าวอีกว่า คุณหนูยังบอกอีกว่า บรรดาจดหมายที่นางเขียนให้ท่านที่ผ่านมา หวังว่าคุณชายเซียจะเก็บรักษาไว้อย่างดี จดหมายที่ท่านเขียนให้นางเหล่านั้น นางเองก็เก็บรักษาไว้อย่างดีเช่นกัน รอวันหน้าพวกท่านแต่งงานกันแล้ว ก็สามารถหยิบออกมาอ่านดูเป็นครั้งคราว จะต้องรู้สึกหวานล้ำภายในใจเป็นแน่ เรื่องนี้ย่อมแน่นอน ด้วยความดีใจ เสียอี้ซู่จึงคิดไม่ถึงว่าชุยเอ๋อกำลังล้วงเอาความลับจากเขา จึงชี้หนังสือไม่กี่เล่มบนชั้นหนังสือด้านหลัง พลางเอ่ยว่า จดหมายที่คุณหนูของเจ้าเขียนให้ข้า รวมถึงสิ่งของที่ส่งให้ข้า ข้าล้วนสอดเก็บไว้ในหนังสือไม่กี่เล่มนั้นอย่างดี ไม่มีทางทำหายแน่ ชุยเอ๋อเหลือบมองหนังสือที่ซ้อนกันอยู่บนชั้นเหล่านั้นแวบหนึ่ง โดยไม่กระตกกระตาก ก่อนจะยอบตัวคารวะเซียอี้ซู่ แล้วหันหลังเลิกม่านเดินออกไป เซียอี้ซู่จึงยื่นมือไปหยิบจดหมายบนโต๊ะที่ยังเขียนไม่เสร็จขึ้นมามองผ่านๆ แล้วฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนโยนทิ้งไปข้างๆทันที
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ